กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะ พี่ๆแม่ๆท่านใดอยากเข้าบ้านอยากได้ขนมไทยนะคะ น้องสาวโซ่ลงให้แล้วนะคะสำหรับขนมไทยเนาะอย่าลืมแวะเข้าไปเอากันได้นะคะโพดโพบกโมบกแตงนะคะ รอบนี้แก้แค้นนะคะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ หกห้าห้าหกนะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะงวดนี้ต้องแก้แค้นเนาะพี่พี่แม่แม่จ๋า ตัวเดิมเอาไปด้วยนะหกสี่เนี่ย ตัวเดิมหกสี่เก้าสี่ เผื่อใครชอบนะคะไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็จะเป็นห้าสอง สี่แปดนะคะแค่นี้พอสามตัวนะคะสามตัวเนาะเดี๋ยวลองให้สามตัวดูสิ เผื่อใครชอบนะคะไม่ชอบไม่ต้องตามนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลองให้เฉยๆนะคะ ให้แค่ ลองให้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เดิบๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวลองให้แป๊บหนึ่งเผื่อใครชอบไม่ชอบไม่ต้องตามนะสามตัว แปดห้าสาม สามสี่เจ็ด หกเก้าห้า เก้า ศูนย์เก้านะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องตามนะสามตัวนะคะ อันนี้ลองเฉยๆเนาะพี่ๆแม่ๆจ๋าว่าจะเข้าไหมนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะเพราะไม่เคยให้สามตัวเลยให้แต่ในบ้านนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอยู่ด้วยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า